สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยอมรับแยกกันนอนมา2 เดือนแล้ว ตั๊กทนไม่ไหวทะเลาะสามีถึงขั้นแยกห้องนอน ตั๊กสิริพรนักร้องเสียงทรงพลังควงคู่พี่สาวที่รักสุนารีราชสีมาพูดคุยในรายการแฉ เผยถึงอาการวัยทองของตัวเอง ยอมรับกลัวผัวไม่อยู่ใกล้ กลัวผัวมาสะกิด ถามว่าแต่ก่อนอาบน้ำด้วยกันยังอาบอยู่ไหม ตั๊กบอกว่าไม่ค่อยแล้ว ตอนนี้แยกห้องนอน ตัวเองนอนห้องนอน พี่นุ้ยนอนห้องนั่งเล่น แยกกันมา2 เดือนแล้ว ถามว่าพี่นุ้ย นุ้ยเชิญยิ้มไม่น้อยใจหรอ ตั๊กกล่าวว่าไม่เห็นจะยากก็เปิดประตูเข้ามาแค่นั้น เมื่อถามว่าอาการวัยทองเป็นยังไง เผยว่าจะนอนหนาวๆร้อนๆ เปิดแอร์เย็นฉ่ำแต่เหงื่อออก หมอนเหงื่อเต็มเปียกไปหมด หงุดหงิดไม่มีสาเหตุ เศร้าไปหมด เหวี่ยง มีเหวี่ยงผัวไม่กล้าเหวี่ยงเพื่อนร่วมงานหรอก รู้ตัวรู้เท่าทัน เมื่อถามว่าพี่นุ้ยไม่น้อยใจหรอ ตั๊กตอบว่าผัวก็เป็นวัยทองเหมือนกัน เวลาทะเลาะกับสามีก็หนีไปอยู่บ้านพี่สุนารีจริงไหม ตั๊กยอมรับว่ามีครั้งนั้นไม่ไหวแล้วเราวัยทอง มันก็วัยทองหลงเหลงไปหมด ทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องเราก็อัดอั้นทนไม่ไหว ไลน์หาพี่สุ หนูไม่ไหวทะเลาะกับผัวไปนอนบ้านเจ้ได้ไหม ไม่อยากไปนอนโรงแรม สุนารีเล่าว่าตอนแรกตั๊กบอกจะไปนอนโรงแรมก็เลยบอกตั๊กมานอนบ้านเจ้ ขณะที่ตั๊กเล่าหาไปอีกว่าก็ไปนอนบ้านเจ้เขาก็นอนเป็นเพื่อน เราก็ห่วงทำงานเช้าจะนอน เขาก็พยายามบอกมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันด้วยเหตุผล เขาก็รักทั้งคู่ พอจะนอนพูดอีกแล้ว กว่าจะได้นอนเช้า พอเช้ามาได้ยินเสียงหัวเราะข้างล่าง เจ้ถือรองเท้าเราบอกหมากัดรองเท้ากุชชี่ ไม่ได้โกรธหมานะ โกรธอีเจ้ยืนถือรองเท้าหัวเราะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamnews.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ